สีน้ำเงินละบาดนี้
มันได้50เลยถึง
โอ้ย50เบิ่งเลข400แล้วครับ
เบิ่งเลข400แล้วน่ะ
เบิ่ง90ไปหา400โอ้ตอนก็บ่ฮอดดอกพี่ลงมาต่ำล่ะมันต่ำ
400โอ้400ได้
นั่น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  นั่นเข้าฟ้าหนาแล้วมันก็บ่ไกลแห้งดอก มันก็บ่ไกลแห้ง
สายตาที่ใกล้ๆเนี่ย
นั่นนั่น
ตอนนี้ก็เห็นแล้วมันหน่อย
เห็น
ต้นไม้แล้ว
นั่นสิเข้าฟ้า ข้างซ้าย มันก็มา
ขาวนะครับขาวแจ้ง
แจ้งแม่น
เริ่มโตเข้าไป
เบิ่งเลข400เลยเด้ มันลงไปมัน
สบายนะครับ
จำต่อบอก
ขอบคุณครับตา1000%เลยนะครับเด้อ เอาเท่านั้นเป็น ตอนเจอขอมานะครับ
จุดได้ครึ่งนึง
คุยกับตา1000% ถึงสีชมพูเนี่ยมาต่อ ตาเลยนะครับ ถึงสีชมพูมาต่อตา1000%นะครับ ฐานนี้ถึงสีชมพูโพเจริญเสาเอกฐานนั้น ต่อเทคเตอร์แดงนี่ เอาพยานนะครับเรียบร้อยขออนุญาตท่านเด้อ ทีมงานตา1000%เลขแต่ละบองแต่ละบอลก็คือกัน ช่าง55 90ขึ้นทุกสูง ลงซาซาทำเป็นหน้าได้หลายๆคนทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
ตา
โอ้ย
รับกว้างไง
โอ้ย มันอันนี้ไหม มันใหญ่หนักมัน
พ่อกัน
เอาหลังนี่
ไหลเนี่ย เอานังเมฆ
เบิ่งกันไปลุ้นกันไปนะ
เมฆกำลังลอยมาใส่
สุดท้ายโดนหลังนี่
พ่อโลกเนี่ยรอบนึงเมฆอะไรมา
แนมสิบอกหันมานั่น
เบาบ่ เบาบ่เจ๊
ไอ้เละ ขาวๆน่ะ
เอาตัวขวางบ่
แม่นๆต้องฟาดขึ้นไป
ตัวจังซี่บ่
นั่นน่ะค่ะเส้นใหญ่ๆนะ
ตัวใด ตัวพุ่นบ่ตัวบน
ใกล้ไหม
ตัวบนบ่มันไปไกลบ่
อันใหญ่ๆหนาๆนี่แหละ
ไหนพี่สี
เอาคือจังเออนี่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 
เบาบ่
นี่นี่หนาๆนี่ไหมหนาๆเฉียงเฉียงขึ้นไปน่ะ
เบาบ่
หนาๆเฉียง
นี่หนาๆนี่
โอ้นั่น
ใช่
นั่นโอ้ยเจ้าอยู่ ในกลางนะกลางนะ
สูงอยู่
เขาหนาสุดๆเลยบัดนี้ สิเขาหนาสุดๆเลยนะ
300
เขาหนาสุดๆแล้วนะ
บ่เห็นเลย
เขาหนาสุดๆนั่นก็สิเขาตีนหนาเนี่ยมึงตีนหนาบางๆนั่น
ทั้งสายนี่แหม
เออนี่ใส่อยู่ข้าขึ้นไปนี่
อ่า
บ่เห็นตุ้ย
ทั้งหนาบักเฉียงเฉียงหนาๆใหญ่ๆน่ะ
300
80กำลังสิเขา90เจ้าได้อยู่นั่นเขาควนเครื่องบินเห็นบ่ควนเครื่องบินนั่น อยู่ปลายควนเครื่องบินลงมาแล้ว
ก็ไร89เลย
ควนเครื่องบินยังบ่เห็นอยู่
มันเรียนไปแล้วเครื่องบินไกลไปแล้วมาเขาหนาที่สองล่ะ
89
หนาที่สองเจ้าได้
หนาแจ้ง
ได้ประมาณ7 60 70
โอ้ยเขาบ่เจ้าที่ อะไร89
บ่เห็นจะคือตาดี
นั่นไหมอยู่ในฝาพื้นๆเลยฝาพื้นๆขาวๆน่ะ ในหน้าแล้วหน้าผม
แนมไก่หรือแนมไก่
แนมไก่เติบ
แนมใกล้มันอยู่ใกล้
แนมไก่บ่เห็น
เดี๋ยวมันสีมาใส่ฝาขีดๆอยู่ตีนนั่นมันสีมาใส่หมองแหลมๆมันสีมาใส่หมองแหลมๆขีดๆ
มันไปไกลบ่
มันไก่ลงสีฟ้าละไป
ย่างมันสิเห็นขีดบ่
เห็นขีด
เออมันสีมาใส่เกลือปลายมันเกลือปลายมัน
ว่าได้อยู่บ่
มันสิได้80ได้อยู่ดอก
70ได้ดิ
นั่นน่ะเห็นบ่สิลงใส่ขีดนั่นเห็นบ่
เพราะว่ามันผ่าน
แหลมๆนั่น
อ๋อเห็นอยู่มันด้อยแห้ง
มันน้อยมันน้อย
เพราะว่าผ่าน
นั่นน่ะลงใส่ขีดแล้วนั่น
สีเขียวสีฟ้า
ลงใส่ขีดแล้วเออนั่นมันสิมาหาปลายอันปลาสีน้ำเงินละบาดนี้
มันได้
สีน้ำเงิน
50เลยถึง
โอ้ย50เบิ่งเลข400แล้วครับ
เลข400แล้วน่ะ
เบิ่ง90ไปหา400โอ้ตอนก็บ่ฮอดดอกพี่ลงมาต่ำล่ะมันต่ำ
400โอ้400ได้
นั่นนั่นเข้าฟ้าหนาแล้วมันก็บ่ไกลแห้งดอก มันก็บ่ไกลแห้ง
สายตาที่ใกล้ๆเนี่ย
นั่น
ตอนนี้บ่เห็นแล้วมันหน่อย
เห็น
ต้นไม้แล้ว
นั่นสิเข้าฟ้า ข้างซ้าย มันก็มา
ขาวนะครับขาวแจ้ง
ขาวแจ้งแม่น
เริ่มโตเข้าไป
เบิ่งเลข400เลยเด้ มันลงไปมัน
สบายนะครับ
ไปไม่ได้ของเจ้าข้าไปไม่ได้ ยังบ่ทันลงเด้
ลดระดับ ตามลงมา
แห้งมันบ่ทันลงแม่นบ่ทันลงอีหลี
395 คะแนน
395 คะแนน1000%